แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้าน Top Cake นะคะ ซึ่งเป็นร้านที่ดังที่สุดในจังหวัดปราจีนร้านหนึ่งเลยนะคะ เป็นร้านประจำของบุ้งกี๋ด้วย แต่ว่าวันนี้เราก็พาชาว พาไปแรดนะคะมา ที่ร้าน Top Cake เลยนะคะ แต่ว่าไปดูกันดีกว่าว่าในร้านเนี่ยเขาจะมีขนมอะไรบ้างหรือว่ามีเค้กอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ แต่ว่าเขาทำขนมเค้กเขาว่าเป็นคลีนนะเพราะว่าอะไรรู้ไหม เนี่ยคิดว่าน้ำมันอ่ะอันนี้เป็นน้ำมันมะกอกซึ่งกินแล้วไม่อ้วนนะคะเพราะว่าเค้กส่วนผสมก็ต้องมีน้ำมันด้วยใส่เข้าไปในแป้ง ใช่ไหมใส่น้ำมันด้วยป่ะเค้กอ่ะ
อ่าร้านเราเป็นพวกคีโตก็มีครับพวก
นี่ไง
ใช่ครับน้ำมันมะกอกครับ
นี่เห็นไหมเขาบอกว่าเป็นพวกคีโตขนมเค้กเนาะ
ใช่ครับ เพราะเจ้าของร้านก็ทานคีโตครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่พี่เห็นเวลาเขาตีครีมเขาจะใส่พวกน้ำมันลงไปด้วยใช่ปะ
ใช่ครับผม
เนี่ยไงเลิศมากเขาใส่น้ำมันอันนี้บุ้งกี่ก็ใช้นะทำกับข้าวเพราะว่าเป็นสายสุขภาพเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะคะ อันนี้จะเป็น อันนี้บิทอรี่ป่ะใช่ป่ะ
ครับ
เป็นน้ำมันมะกอกสูตรสำหรับทำกับข้าวนะเอาไว้อบขนมได้แต่ว่าอันนี้แคลอรี่น้อยมาก เอาจริงๆ0แคลจ้ะนี่เลยดีกว่านะ แล้วก็ส่วนใหญ่นี่เขาก็ใช้เป็น dark chocolate ใช่ไหม
ครับผม
เลิศโอเคแนะนำนะใครที่รักสุขภาพแล้วมาเที่ยวปราจีนเป็นคอขนมหวานร้านนี้ เด็ดโซฟาให้นั่งด้วยนะมาที่ร้านแต่ว่าที่จอดรถแนะนำให้ขี่มอเตอร์ไซค์มานะคะหรือว่า รถใหญ่ก็อาจจะค่อนข้างนิดนึงเนาะ แนะนำว่า เช่ามอเตอร์ไซค์มามอเตอร์ไซค์ดีกว่านะแล้วก็ตรงเนี้ยนี่เขาบอกเลยว่าร้านเนี้ยเป็นร้านขนมเค้กที่เป็น สายสุขภาพของจริงเพราะว่า นี่จะเห็นนะว่านี่จะเป็น sugar keto นะซึ่งคนที่กินคีโตสามารถรับประทานได้เพราะว่าสูตรคีโตนี่คือห้ามรับประทานน้ำตาลเลยนะจ๊ะแต่ว่า เลิศมากเป็นน้ำตาลสำหรับคีโตเค้กนี่ก็ใส่น้ำตาลสำหรับคีโตใช่ไหมคะ
ตัวนี้เป็นน้ำตาลปี๊บครับ
อะไรนะ
มันเป็นน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลคลีนนะครับเป็นเฉพาะทำเค้ก คนละตัว
หรออันนี้คือไว้ทำเค้กหรอ
ตัวนี้สำหรับไว้พวกคีโตครับทำพวกขนมทำกับข้าวพวกคีโตครับ
โอ้ ถ้าพี่สั่งได้ไหมถ้าพี่สั่งได้ใช่ไหมเห็นไหมเขาบอกเลยมีสายคลีนสายคลีนก็กินได้เนาะเพราะว่าน้ำตาลเขาก็กินแล้วก็กินน้ำตาลเทียมเนาะ
ได้ครับ
นี่ก็เป็น dark chocolate มีว่าเลิศน้ำมันเนี่ยบอกแล้วเมื่อกี้บอกไป ในฉากเมื่อกี้ว่าแบบส่วนคนที่รักษาสุขภาพเนี่ยเขาจะใช้น้ำมัน นี่ต้องบอกก่อนนะนี่ถ้าเป็นน้ำมันสีเหลืองอะไว้ใช้ทำกับข้าวนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นน้ำมันสีเขียวอันนี้นะจ๊ะโอ๊ยมามือสั่นอะจับของแพง ถ้าเป็นน้ำมันสีเขียวนี้เหมาะสำหรับการดื่มสดนะคะหรือว่าเป็น ทำเป็นพวกน้ำสลัดอะไรอย่างนี้ได้นะจ๊ะ ค่ะพี่เอาชาเขียวสูตรคีโตค่ะ
ครับผม
แต่ว่าน้ำเชื่อมนี่ไม่เอานะ
แล้วเป็นใส่น้ำตาล
อีก
หญ้าหวานเป็นตัว
อ๋อใส่เป็นสตีเวียหญ้าหวาน
ใช่ครับ
โอเค ทุกคนก่อนจ้า ลองดิ ดีขึ้นมานิดนึง ครีม ครีมเลิศ ครีมเลิศเลยอ่ะ โอเค และแล้วก็มาถึงเวลา ที่เราจะต้องมารีวิวขนมเค้กจากร้าน Top Cake แล้วนะคะ นี่เลยอันนี้จะเป็น sponge นะคะเค้กนะเป็นเค้ก diet ทั้งคู่เลยแล้วก็อันนี้จะเป็นบลูเบอรี่ชีสเค้กนะคะนี่อยู่ในนี้ค่ะนี่แต่ว่าเดี๋ยวเราจะแกะกันทีละอย่างเนาะว่า อันไหนว่ารสชาติแต่ละอย่างเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ว้าว นี่ คือแบบ หอมมาก นี่ชิมก่อนเลย แบบ อร่อยอ่ะ นี่ ต่อมา อันต่อมา นี่จ้าทาดา ทาดา ทาดา ครีมอร่อยอ่ะ ดี ชีสเค้กนะจ๊ะ ดีอ่ะ อร่อย เลิศ ไม่อ้วน บอกเลยว่าดี มากๆ อร่อยมาก เค้กนุ่ม อันนี้เก็บไว้ กินพรุ่งนี้ แต่เนี้ย ก็ดีอ่ะ บลูเบอร์รี่ก็ใช้บลูเบอร์รี่สด อันนี้1ชิ้น100 บาท ถือว่าคุ้มนะเพราะว่ามันเป็นแบบเค้กสุขภาพไง ขั้นตอนการผลิตก็ใช้แบบเป็นพวกสตีเวียหรือว่า อย่างวิปครีมพวกนี้เขาใช้นมสดดีนะคะ ผลไม้สด ไม่ได้เอาพวกบลูเบอร์รี่กระป๋องมา ร้านอื่นจะใช้บลูเบอร์รี่กระป๋องนี่ใช้บลูเบอร์รี่สดแหละ อร่อยมาก นี่ค่ะ อร่อยมากบอกเลยถ้าเกิดใครมาปราจีนแนะนำร้าน Top Cake นะคะซึ่ง ดีต่อสุขภาพกินแล้วไม่รู้สึกผิดมากนะเวลาลดน้ำหนักนะ กินแล้วไม่รู้สึกผิด แล้วก็ดีต่อใจด้วยนะคะก็ สำหรับวันนี้ก็พารายการพาไปแรดก็หมดเวลาลงแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปนะคะในส่วนของ EP ต่อไปเนี่ยเราจะพาไปแรดกันที่ไหนนะคะหรือว่าไปแรด from home ทำกิจกรรมอะไรก็อยากให้ติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ